ซ้าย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 
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ยกหัวซ้าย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 เอาขาหน้าขึ้นสูงสูงขึ้น
เอ้ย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  พอเวลาคุณครูสั่งนี่ ทำได้ดีมากๆ
สูงขึ้นหมุนหมุน
เออเออโอ้ยเก่งเก่งเก่ง
หมุนหมุนเอาหมุนอีกหมุนหมุนเอาลงมาหมุนลงหมุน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 อีกหมุนหมุนหมุนสั้นหมุนหมุนลงหมุนหมุนหมุนอีกหมุนหมุนเอาหมุนเออเดี๋ยวหมุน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 ไหนหมุนหมุนหมุนเอาหมุนหมุน หมุนเอาหมุนหมุนเออหมุนเอาหมุนหมุนสูงหมุนเออเออ
เอ้ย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 
หมุนอีกหมุนหมุนหมุนเอาบนสูงหมุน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 อีกหมุนหมุนหมุนเอาหมุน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  เออ
เดี๋ยวจะพาไปโชว์ เดี๋ยวให้นะ เดี๋ยวจะพาไปโชว์ พาไปโชว์ตามหมู่บ้านเนาะแม่แม่ๆเนาะ
บนโบกก่อน มือด้วยบนสูงบนเอาโบกดิ
เออเออโบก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 
ขับสวยๆอ่า
นะฮัมทำได้บ่นี่
ได้ได้หมด
นะฮัมน่ะอยากให้นะฮัมเก่งเหมือนคุณครูจังเลย
ถอยก่อนถอยก่อน ยกขาหน้าขึ้น
ผมเก่งไหมครับ
เอาโบกด้วยโบกมือด้วยโบกโบกโบกด้วยโบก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  เออ
นี่ เวลาโบกต้องทำโบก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 อย่างนี้ด้วย ถ้าอย่างนั้นไม่ทำโอ้คุณครูเขารู้รู้หลักเนาะนี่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 นะฮัมต้องเบิ่งคุณครูเวลาเพิ่นเพิ่นสั่ง
นั่งลงก่อนนั่ง ลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนนั่งลงก่อนนั่ง เอานั่งลงก่อนนั่ง นั่งลงนั่งลง เอาบนสูงโบกด้วยบนสูงโบก โบกมือด้วยโบกโบกโบก
เอ้ยโบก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 โอ้ยเก่ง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  เก่งจังเลย
เฮ้ยซ้ายก่อนถึงถึงถึงซ้ายหัวนะ
เอาเต้นเต้นใส่หัวเอาเต้นใส่หัวเอา
ซ้ายดีก่อนซ้ายหัวซ้าย
ดึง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 
ซ้ายเลยซ้ายซ้ายซ้ายดิซ้าย ซ้าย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 
เอ๊ะเอ๊ะ
ซ้ายเลยซ้าย ซ้ายซ้ายซ้ายเอาซ้ายดิเลยซ้าย
มีการสายตูดด้วยเห็นบ่พุ่นพุ่นพุ่น พุ่นพุ่น
ซ้าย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 ดิซ้าย
อยู่กับพ่ออย่างงงเงเด้อเพิ่มเด้อ
ซ้าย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 
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเก่ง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 ดึงเอ้าขาล่างด้วยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ท่าเต้นเหมือนน้องมิ่งเลย
เอาบนสูงบนซ้ายด้วย โบก
คนละท่าบ่
เอาหิ้วด้วยหิ้ว
เอาหิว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 
อ่า
โอ้ยหิวนี่เก่งเนาะ ท่าหิวนี่เก่งมาก
ตีนไก่ตีนไก่ล่ะลืมตีนไก่หรือยัง
ลืมเลยทาเตอเผา
กิน
เอาตีนไก่ก่อน
ตีนไก่เลย
เอาลุกขึ้นก่อนตีนไก่ก่อน ตีนไก่ด้วยตามแมบลงด้วยตีนไก่
ตีนไก่
ตีนไก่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 เอาบนสูงสูง
ๆเอาบนสูงสูงๆเออ
โอ้กินแล้วเฮ้ย เอากินสุดท้าย ครับ
ขอบคุณค่ะ
หมดแล้ว
ทีนี้สั่ง <laughs> นะหำสั่งต่อ
อืม
โอ้ยเขาจะมีล้วนครับเพราะว่าทางเรา ไปก่อน
ครับ
<laughs>
ถึงแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วคร
ก็จะเป็นัเทศบาลต่อ
บ ชายเพิ่มบอกว่าพ่อครับ ต้องสู้น้ำกันด้วยครับ ชายเพิ่มให้กำลังใจพ่อหรือพ่อให้กำลังใจลูกชาย ชายเพิ่มบอกว่าพ่อครับเราต้องสู้ไปด้วยกันนะครับ นะคะแม่แม่ตอนนี้เราเอาแม่ทองคูณมาไว้ใกล้ชายเพิ่มแล้วนะคะเพื่อจะเอามานะคะผูก กับ ผู้บ่าวนะคะนี่ผู้บ่าวรูปหล่อมาก ผู้บ่าวนิสัยดี ดูแม่ทองคูณเล่น คนตลบเลย นี่นะคะแม่ทองคูณ อยู่ใกล้ชายเพิ่มนะคะอยู่ใกล้กันพอออกห่างกันอย่างนี้เวลาจะเอาไปไหนมาไหนก็ไม่เป็นไรแล้วนะคะเพราะว่าเขาฝึก นะคะเขาฝึก
ไปเกียร์ไปหาแม่แล้ว
เมื่อวันเกิดก็ได้ไหว้แม่นะคะแม่แม่กันได้ไหว้แม่
สวัสดีครับผม ครับผม แบบ
ไหนเต้นเต้นอ่ะเต้นสิลูกอ่ะ พ่อครับสั่งผมได้ไหมครับ
ได้ครับ
ถ้าเวลาสั่งลูกต้องมีกล้วยด้วยนะคะ คุณครูไปฝึกอีกเชือกหนึ่งนะคะ พ่อครับผม <laughs> สั่งสั่งบึงสั่งบึง อีพ่อบ่คือคุณครูเด้ก็เหมือนเด็กนักเรียนเนาะแม่แม่เนาะ
โบกนะครับโบกหน่อย
เหมือนเด็กนักเรียนพอไปอยู่กับครูก็นะคะกลัวคุณครู
เสียงขอเสียงขอเสียง สูงสูง สูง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 
พอมาอยู่ที่
สูง
นะคะผู้ปกครองก็จะมีงงแงบ้างนะคะแม่แม่เนาะ
เอาเคยไปดูคอนเสิร์ตไหมใช่เคยไปดูคอนเสิร์ตไหม
เหมือนเหมือนเด็กนักเรียนแหละค่ะแม่แม่
สูง
ถ้าอยู่กับผู้ปกครองเขาก็จะเอาใจตัวเองนิดนึงนะคะฟัง
สูง
สั่งก็ไม่ค่อยทำเท่าไหร่
เอาโบกโบกโบกเอาโบกโบก
ไหนอะ
โบกโบกกินอยู่ครับผม
<laughs> อุ้ยพ่อ
สูงสูง สูงสูง สูงเอาโบกโบกหน่อยโบกหน่อย โบกโบกเอาโบกอ่า
เอาโบกโบกเออเออเออ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตโบกหน่อยโบกโบกสูงสูงโบกโบกโบก
เออเออ
เออ ไปทางไหนเนาะครับผมน่ะ โอ้
โอ
รอต่อ้
นะคะ ผู้หญิงขี่ช้าง ผู้หญิงขี่ช้าง
ยืมก่อนนะเอายืมใส่ใช้เพิ่มก่อน เอามายืมใส่ใช้เพิ่มข้างหน้าน่ะ
ไหนแล้วให้เต้นให้เต้นใส่ดากใส่ยังคือเขานี่เต้นได้ป่ะพ่อ
ได้ โอ้สูง
ต้องมีของขวัญให้เขาด้วยนะมีกล้วย
เฮ้ยโยกไปโยกไปเฮ้ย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 โยกไปโยกไปโยกไป
เอาโยกเต้นเต้นเอาใส่หัวใส่หัว เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โยกไปขาหลังด้วยขาหลังด้วยโยกไปโยกไปเฮ้ยเฮ้ย
ใส่ตูดด้วย
โอ้ยเนาะ
อะไรเมื่อกี้คุณครูไม่ได้ทำแบบนี้
เขามีของล่อเดี๋ยวใจเย็นเขานะ
ฮะคุณครูไม่ได้
เห็นไหม
เสียค่าเทอมเยอะแล้วเนาะใช้เพิ่มเนาะต้อง
มาสูงมาสูงมาสูง
ใช้เพิ่มต้องใช้เพิ่มเก่งนะคะแม่แม่
อ่ะโยกหน่อยโยกหน่อยโยกเฮ้ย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 
แต่ว่า ธรรมดาเด็กนักเรียนอยู่กับผู้ปกครองก็ต้องมีงงแงบ้าง
โอ้เขาไม่เอาแล้วเขาไม่เอาแล้ว กินก่อนให้เขากินก่อน เขากำลังเหนื่อยอยู่กำลังเหนื่อยอยู่ เอาเต้นเนี่ยขาหลังขาหลังขาหลังเฮ้ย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 
พ่อจะสั่งได้ไหม แม่แม่ย่มกับกังวลอยู่ด้วยค่ะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กลัวเวลาคุณครูเขามอบให้น้าหำแล้วนะคะน้าหำจะสั่งชายเพิ่มได้ไหมนายมกังวลตรงนี้นะคะเพราะว่าน้าหำเป็นคนที่ใจดีมาก นะคะไม่เคยดุช้างไม่เคยนะคะใช้
ใช่เพิ่มคนเก่ง ดูหอมพอแล้วหอมพอแล้ว
เอาหอมหอม
เอาหอมพ่อหอมพ่อหอม
ผมเอาจุ๊บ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 ฝากแม่แม่
อืม อืมอืมอืมเสียว
เอฟ ซี เอาจุ๊บจุ๊บ
อืม
เอาจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
อืม อ่ะจุ๊บจุ๊บเอออย่าอย่าอย่า อ่ะจุ๊บพ่อจุ๊บพ่อจุ๊บพ่ออืม อืม เอาข้อหน่อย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  มานี่ข้อหน่อยข้อหลังข้อหลังข้อหลัง
ข้อหลังนี่ใครสน
เนี่ย มานี่เลยมานี่เลย
พ่อ นายมกังวลจริงๆนะคะแม่แม่ว่าถ้าคุณครูเขามอบให้น้าหำแล้วน้าหำจะสั่งชายเพิ่มได้ไหมนะคะเราเสียค่าเทอมก็ค่อนข้างนะคะเยอะแล้วเนาะ
มาเยอะเยอะเยอะ
นะคะ แต่สั่งชายเพิ่มได้ไหมเนาะนะคะก็คิดหนักอยู่ แต่น้าหำบอกว่าได้บ่
ได้ครับผม
เต็มร้อยหรือไม่เต็ม
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าครับผม
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ต้องเอาใจช่วยนะหำนะคะแม่แม่
ได้ แต่เพิ่มต้องสู้ ใช่ไหมผม
โอเคนะคะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณผู้ใหญ่
แต่เพิ่มต้องสู้ เคาะเคาะเคาะเอาเคาะเคาะ
ใจดีทุกทุกท่าน
เคาะแล้วเคาะแล้ว
นะคะที่
เคาะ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 เออเคาะเคาะเคาะ
เข้ามารับชมรับฟัง
อ่าเคาะเออเก่งเก่งเคาะแล้วเคาะเคาะหลังเคาะหลัง
ขอบคุณ นะคะท่านผู้ชมทุกๆท่านทุกๆคนนะคะแม่ควานจะขออนุญาตปิดไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราช่องน้อง
เพิ่มพูน
เพิ่มพูน Channel ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ
มาเนี่ยมา
สวัสดีค่ะ